ขออนุญาตมาที่คุณอังคณาครับ คุณอังคณาครับในฐานะที่เป็นสวด้วยในฐานะที่จริงๆแล้วที่เราพูดเรื่องหยีสุหลงอะไรเงี้ยอย่าลืมนะฮะคุณสมชาย ก็ เป็นกรณีเดียวกันซึ่งเราจะต้องสร้างความเป็นธรรมสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะในฐานะที่ คุณอังคณาเนี่ยนะครับ เน้นไปเรื่องของการสร้างความเป็นธรรมนะสร้างสันติภาพ ผมคิดว่าความน่าสนใจในกรณีของ ไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะมันมีคำหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาเมื่อกี้หลายท่านพูดคือคำว่าชาตินิยม นะคำว่าชาตินิยมนี่แหละอาจจะเป็นสิ่งที่ ปิดกั้นหรือปิดบังและทำให้เราสร้างความรุนแรงขึ้นมาอีกนะไปเรียกพรรคประชาชนเพื่อเป็นพรรคประชาชนเพื่อพม่านะการไปกล่าวหาคนอื่นนะอาจจะทำเป็นกระบวนการหรืออาจจะทำขึ้นมาเป็นออร์แกนิกอันนี้ไม่ทราบแต่มันอยู่ในใจเรานะมันอยู่ในใจเราว่านี่คือประเทศไทยนะ ทำอย่างไรเราจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ครับความคิดว่าเรื่อยว่าด้วยสันติภาพและชาตินิยมเนี่ยมันเป็นความท้าทายในอุดมการณ์ของการต่อสู้เพื่อสันติภาพหรือไม่ครับเรียนเชิญพี่อังคณาครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ก็ถ้าพูดสั้นๆคือก้าวยากมากนะคะเรียนอยากจะเรียนแบบนี้นะคะว่าในฐานะที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเรียนคิดว่า แนวคิดปรีดีเนี่ยเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับสิทธิมนุษยชนนะคะเพราะว่าปรีดีเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในความยุติธรรมนะคะเชื่อมั่นในหลักของความเสมอภาคความเท่าเทียมนะคะ ความเป็นพี่น้องนะคะ การรู้สึกที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นคุณลักษณะที่สำคัญนะคะที่ท่านปรีดีเนี่ยแสดงออกมาโดยตลอดนะคะ ฉันเห็นว่าถ้าเราลองศึกษางานของ PRIDI พนมยงค์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าปรีดีเนี่ย จะมองว่าสังคมที่เป็นธรรมเนี่ยจะต้องไม่มีการกดขี่ไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ จะต้องมีเมตตาต่อกันนะคะเสียงทุกเสียงของคนทุกกลุ่มเนี่ย ต้องถูกผนวกเข้ามารวมอยู่ในการกำหนด นโยบายนะคะหรือความเป็นประชาธิปไตยนะคะสิ่งเหล่านี้ฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะและปรีดีก็ยังเชื่อว่าเอกภาพของชาติเนี่ย จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าประชาชนเนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของแผ่นดินนั้นนะคะไม่ถูกมองว่าเป็นคนอื่น นะคะหรือไม่ถูกทำให้ต้องเป็นอื่นนะคะหรือถูก ทำให้กลายเป็นศัตรูนะคะ ความรู้สึกเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะจะทำให้เรารู้สึกที่จะรักท้องถิ่น เรารู้สึกที่จะรักประเทศชาตินะคะและเรารู้สึกที่จะรักเพื่อนมนุษย์ด้วยนะคะฉันคิดว่าแนวคิดเหล่านี้เป็นแนวคิดของปรีดีซึ่ง ฉันเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็สันติภาพเนี่ยยึดมั่นนะคะถือมั่นในแนวทางนี้มาโดยตลอด ทีนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นรัฐชาติหรือชาตินิยมนะคะฉันคิดว่า คือส่วนตัวฉันเองนะคะในฐานะที่อย่างวันนี้ก็อยู่ในสถานะของคนที่พิจารณาร่างกฎหมายต่างๆเนี่ยฉันคิดว่า เรา ประเทศไทยเนี่ยถดถอยมากเลยนะคะถดถอยที่จะกลับไป ยึดมั่นในรัฐชาติหรือว่าชาตินิยมมากขึ้นนะคะฉันคิดว่า สิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาจาก ความพยายามที่จะให้มีกฎหมายนะคะ บางอย่างอย่างเช่นนะคะ พรรคประชาชาติวันนี้ก็พยายามที่จะเสนอกฎหมายร่าง กฎหมายหมิ่นศาสนานะคะซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีใครวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้กฎหมายนี้ที่จะฟ้องร้องกันได้เลยแล้วฉันคิดว่าตรงนี้จะทำให้คน ความอดทนของคนเราเนี่ยลดน้อยลงมากเลย ในการที่จะรับฟังความเห็นต่างหรือในความพยายามที่จะเผยแพร่ สัจธรรมหรือว่าความเชื่อทางศาสนานะคะ ล่าสุด ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติชาติพันธุ์นะคะ ฉันยอมรับเลยนะคะว่า เป็นช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกว่าอึดอัด มากๆเลยและดิฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อะไรที่ต้องรับฟัง ท่านทั้งหลายท่านกรรมาธิการที่หลายท่านก็มีความคิดเห็น คือที่เหมือนกับอยู่คนละโลกเลยอะไรประมาณนี้นะคะคือในขณะที่เรากำลังเขียนกฎหมายเพื่อที่จะคุ้มครองคนทุกคนนะคะคนทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้นะคะไม่ว่าเขาจะมี เชื้อชาติศาสนานะคะมีความเชื่อมีวิถีชีวิตยังไงก็ตามเนี่ยนะคะเรากำลังจะเขียนกฎหมายเพื่อคุ้มครองในขณะเดียวกันเนี่ยการร่างกฎหมายเนี่ยกลับมีการพูดถึงอยู่ตลอดเวลาว่า กลับแสดงออกถึงความกังวลว่าจะมีการโอเวอร์รูลนะคะความกังวลว่าคนเหล่านี้นะคะ ก็ยังคงไม่ใช่คนไทยนะคะคนเหล่านี้จะมาใช้ทรัพยากรของเราไหมนะคะถ้าเราเขียนเวลาที่เราร่างกฎหมายที่จะคุ้มครองหรือให้สิทธิกับคนกลุ่มนี้ ก็จะต้องมีการขอแทรกเข้ามาหนึ่งประโยคว่าทั้งนี้ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนทุกคนเนี่ยนะคะก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปละเมิดสิทธิของคนอื่นอยู่แล้ว ไม่มีใครเขาปิดนั่งเขียนในกฎหมายทุกบรรทัดหรือ ทุกมาตราอย่างนั้นหรอกนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมา จากคนที่เป็นคนพิจารณากฎหมายและก็เขียนกฎหมายด้วยนะคะกระทรวงต่างประเทศเองก็กังวลอย่างมากเลยนะคะตอนที่ ในคำพูดเช่นว่าการที่คนบางคนจะเรียกตัวเองว่า คนพื้นเมือง นะคะภาษาอังกฤษ indigenous เนาะ กระทรวงต่างประเทศอ่อนไหวมากๆกับคำคำนี้นะคะในขณะที่ ตอนที่ประเทศไทย ไปรายงานสถานการณ์สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะคะประเทศไทยเนี่ยถูกตั้งคำถามจากคณะกรรมการสหประชาตินะคะว่า คณะกรรมการมีความกังวล นะคะ ต่อสิทธิของคนพื้นเมือง ในการถือครองที่ดินของบรรพชนนะคะเขาใช้คำว่าที่ดินของบรรพชนในขณะที่เวลาเราเองเนี่ยเรากลับเขียนกฎหมายเพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามาเรามองเขาเป็นคนอื่นและเรามองว่าเขาจะมาเอาที่ดินของเราไปนะคะที่อาจารย์ฟัวดีพูด มาช่วงแรกนะคะว่า เวลาที่อธิบายให้คนไทยเข้าใจว่าคนพม่าเข้ามาเพื่อมาช่วยคือการอธิบายแบบนี้มันเป็นการอธิบายให้คนทั่วไปเนี่ยหรือคนไทยรู้สึกว่า คนพวกนั้นด้อยกว่า คนพวกนั้นเป็นคนที่ อย่างน้อยก็อยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าเราแหละมาช่วยทำงานที่คนไทยเขาไม่ทำ มาทำงานบ้านนะคะไม่นานนี้ฉันเคยเข้าไปนั่งอยู่ในวงของนักการทูตนะคะแล้วก็มี อยู่คนหนึ่งนะคะที่พูดออกมาแบบภาคภูมิใจมากเลยว่าแรงงานพม่านี่ดีมากเลยทำงานไม่มีวันหยุด เราก็รู้สึกโอ้โหอันนี้แหละคือความคิดนะว่า คือการที่เราจะบอกว่าเขาดีก็คือเขาทำงานโดยที่ไม่ต้องมีวันหยุด หรือแบบนั้นหรือเปล่านะคะในฐานะที่อดีตเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยตอนที่ฉันเข้าไปปกป้องแรงงานพม่าฉันก็ยังถูกฟ้องเลยนะคะแล้วก็คดีก็ยังอยู่ในศาลอุทธรณ์อะไรแบบนี้ซึ่งคือฉันคิดว่า ไอ้ความรู้สึกว่า คนที่ไม่ใช่คนไทยหรือไม่ได้อยู่ในนิยามของความเป็นไทยเนี่ย ทุกคนถูกทำให้เป็นอื่นหมดเลยนะคะฉันคิดว่าแนวคิดเนี่ยเป็นความคิดที่อันตรายมากเลยนะคะไม่ต้องไปพูดถึงคนมาลายูปาตานีเลยนะคะ เราคนไทยจะมองว่าคนเหล่านั้นน่ะไม่ได้พูดไทยนะคะหลายครั้งเลยแม้แต่ในสภาค่ะฉันยังเคยเห็นเคยได้ยินว่ามีการถามว่าทำไมไม่พูดไทยล่ะ ในวุฒิสภาเองเนี่ยนะคะแม้แต่วุฒิสมาชิกรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ยังมีความรู้สึกกังวลว่าทำไมต้องมีโรงเรียน ผิดกฎหมายที่สอนภาษา ต่างชาติทั้งที่ภาษาแม่เนี่ยเป็นภาษาที่ทุกคนมีสิทธิ์และจะต้องสามารถที่ ทุกเรียนรู้ภาษาแม่ได้ มนุษย์คนไหนที่เกิดมาและพูดภาษาแม่ไม่ได้ฉันคิดว่ามันเป็นความประหลาดมากแต่ในขณะเดียวกับที่ถ้าเราไปดูในพื้นที่ของแรงงานข้ามชาตินะคะหลายพื้นที่เลยเขาทำเป็นเพิงเล็กๆเนาะแล้วก็มานั่งเรียนภาษาแม่ซึ่งได้คิดว่าตรงเนี้ยเรากลับตีความว่าตรงนี้คือโรงเรียนผิดกฎหมาย นะคะแล้วถามว่าวันหนึ่งเมื่อเขาต้องกลับ ภูมิลำเนา เด็กพูดภาษาแม่ไม่ได้เลยเขาจะไปอยู่ในบ้านเขาได้ไง ในขณะเดียวกับที่บ้านเราคนไทยก็ไม่ได้ต้อนรับเลยนะคะถึงจะทำ MOU อะไรต่อมีอะไรว่า เด็กทุกคนเนี่ยที่เกิดไทยเนี่ยได้รับการจดทะเบียนการเกิดนะคะและสามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าเรียนในโรงเรียนชุมชนแต่ไม่ได้หมายถึงเด็กทุกคนนะคะเด็กที่อยู่ในไซต์งานก่อสร้างพ่อแม่เคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆเนี่ย เด็กไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งนะคะหรือแม้แต่เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัท ก็ไม่ได้ อนุญาตให้เด็กทุกคน นะคะย้ายชื่อเข้าไปอยู่ในทะเบียนราษฎร์ของตนเอง ตรงนี้ก็ทำให้เด็กไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้เช่นกันนะคะฉันคิดว่าในเรื่องถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของสันติภาพนะคะแล้วก็ฉันคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังมองคนไม่เท่ากันนะคะ มันเป็นการยากมากเลยที่เราจะเข้าใจถึง การที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะในฐานะนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะคะ เราตระหนักอยู่เสมอถึงการอยู่ร่วมกันแบบไม่มีพรมแดน นะคะแต่ในขณะที่รัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยพรมแดนกลับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเมื่อปีที่แล้วที่ฉันมีโอกาสได้ไปที่วอซอนะคะก็ไปเยี่ยมเฉลย ครอบครัวของเฉลยสงครามยังอยากจะเรียนว่าในทุกความขัดแย้งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวของเหยื่อนะคะแต่มันกระทบอย่างเป็นวงกว้างอย่างมากเลยต่อครอบครัวต่อชุมชน ต่อทุกคนที่รักเขานะคะและเขารักและ ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหมือนว่าเราปาก้อนอิฐลงไปในน้ำมันกระจายแล้วมันหายไป แต่ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานในใจเนี่ยมันไม่ได้หายไปง่ายๆอะค่ะ
เพราะเราเน้นสันติภาพเราจึงแพ้ เพราะเราเน้นสันติภาพเราจึงไม่ได้อำนาจรัฐมาเลย ในขณะที่คนซึ่งเน้น ความขัดแย้งการแข่งแย่งทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจมาเนี่ยเขาชนะตลอดเลยเราจะมองเรื่องนี้อย่างไรครับเพื่อให้เป็นอนุสติในวาระ125ปีของอาจารย์ปรีดีครับพี่อังคณาครับ
คือดิฉันไม่เคยรู้สึกว่าแพ้เนาะแล้วก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่าการใช้แนวทางสันติภาพเนี่ยเป็นความพ่ายแพ้เพราะว่า ดิฉันอยากให้มองแบบนี้นะคะว่าเวลาที่เราเห็น คนที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนเนาะเรามองเขาเป็นเหยื่อแต่ต้องไม่ลืมนะคะเพราะการต่อสู้ของเหยื่อนี่แหละเราได้มาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนาะเราจะเห็นการมีกฎหมายดีๆนะคะ
ครับ
เราเห็น คนที่ถูกดูถูกดูแคลนว่าเป็นคนอื่นนะคะเป็นกะเหรี่ยงเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่วันหนึ่งเราสามารถที่จะมีพรบชาติพันธุ์เนาะ เราเห็นญาติของคนหายนะคะที่เรียกร้องความยุติธรรมจนวันหนึ่งเรามี กฎหมายนะคะเพื่อป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับสูญหายถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการขับเคลื่อนของคนที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงเนี่ยที่เปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนที่สร้างสันติภาพและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉันคิดว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นแนวคิดนะคะเป็นแนวคิดและเป็นยุทธศาสตร์เป็นวิธีการปฏิบัติของปรีดีมาโดยตลอด
ครับ
คือความเชื่อมั่น ในการใช้สันติวิธีและ การสร้างความเปลี่ยนแปลงผ่านการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย
ครับ
นะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของสังคมต่างๆฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและฉันไม่อยากให้ใครคิดว่าการที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยต้องอุทิศตนเองเพื่อทำอะไรตั้งเยอะแยะเนี่ยแล้วจะแพ้นะคะตอนที่เนลสันแมนเดลาติดคุกนะคะเขาติดคุกอยู่หลายปีมากเลยแต่ว่าต่อมาเนี่ยเนลสันแมนเดลาเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้เกิดการสร้างมาตรฐานขั้นต่ำ ในการดูแลผู้ต้องขังนะคะที่เราเรียกว่าข้อกำหนดแมนเดลาหรือแมนเดลารูลนะคะซึ่งประเทศไทยเองก็ไปรับนะคะไปให้คำมั่นกับสหประชาชาติแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะในการดูแลผู้ต้องขังในประเทศไทยเช่นกันรวมถึงผู้ต้องขังหญิงด้วยซึ่งได้คิดว่าการต่อสู้ของคนเหล่านี้ มองในมิติหนึ่งเขาอาจแพ้แต่ว่ามันสร้างความเปลี่ยนแปลงมันเป็นแรงกระแทกที่สำคัญเลยนะคะที่ทำให้สังคมเนี่ยได้เรียนรู้แม้แต่เรื่องของอาจารย์ปรีดีเองก็ตามนะคะสิ่งที่อาจารย์ปรีดีได้ทำมาเนี่ย ฉันคิดว่ามันเป็นแนวทางที่คนรุ่นหลังๆได้ทำตาม
ครับ
นะคะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันอย่างรากลึกในสังคมไทยซึ่งไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธได้เลยนะคะรวมถึงเรื่องของ การยอมรับความเป็นผู้วัฒนธรรมนะคะผ่านความรู้สึกของความเป็นพี่น้องนะคะ ความเป็นพลาดรภาพนะคะฉันเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ เรียนอยากจะเรียนนะคะว่าวันนี้ หลายคนได้พูดถึงนะคะอาจารย์ฟูดี้พูดถึงความรุนแรงที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความรุนแรงทางกายภาพเนาะ วันหนึ่งวันนี้ดิฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะแต่ในอาเซียนต้องเผชิญก็คือเรื่องของธุรกิจและสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
การที่ ว้ากองกำลังว้าอนุญาตให้มีการสร้างเขื่อนนะคะแล้วก็ทำให้แม่น้ำกกเนี่ยเป็นพิษไปด้วยนะคะเรื่องของเหมืองโพแทสนะคะซึ่งทำให้เกิดการประท้วงอย่างมากนะคะทำให้ ที่ดินนะคะทรัพยากรของชุมชนที่ชุมชนเคยมี ส่วนในการใช้ร่วมกันเนี่ยกลายเป็นว่า ชุมชนไม่สามารถที่จะใช้ได้อีกเพราะมันเป็นการสร้างมลพิษอะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าคือประเทศไทยเนี่ยนะคะมักจะไปรับอะไรดีๆจากสหประชาชาติมาเยอะมากเลยแต่ปัญหาของไทยคือการนำสู่การปฏิบัตินะคะเราวันนี้เรามีแผนปฏิบัติการชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนแต่ถามว่าแล้วในแผนนี้ที่พูดถึงสี่เรื่องสำคัญนะคะเราทำอะไรบ้างหรือยังนะคะเรื่องของแรงงานนะคะการคุ้มครองแรงงานเรื่องของการลงทุนข้ามพรมแดนนะคะ
อืม อืม
เรื่องของ ป่าไม้นะคะเรื่องของทรัพยากรเรื่องของนักปกป้องสิทธิมนุษยชนด้วยอะไรแบบนี้ยังคิดว่า
อืม
หลายเรื่องนะคะที่ประเทศไทยได้ทำหลายอย่างที่น่ายกย่องแต่ว่าปัญหาก็คือแล้ว เราจะ ทำให้มัน เป็นจริงได้อย่างไรยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างไร
อืม
ในทางสิทธิมนุษยชนนะคะเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็คือการตรวจสอบนะคะการตรวจสอบสิทธิมนุษยชนก็คือเราต้องรู้ว่าใครละเมิดและใครถูกละเมิด
อืม
นะคะและจึงต้องให้มีการ ชดใช้เยียวยาความเสียหายนะคะอย่างพี่สุธรรมพูดถึงตากใบอะไรแบบนี้ การนำคดีตากใบขึ้นสู่ศาลมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากเพราะจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเผยความจริงและการเปิดเผยความจริงก็คือการชดใช้เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหยื่อเหยื่อจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะใครเป็นคนทำนะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงและที่สำคัญก็คือจะสามารถทำให้เกิดการสร้างมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะที่มันก็ผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังคิดว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะคะเวลาที่ดิฉันในฐานะอดีตผู้เชี่ยวชาญสหประชาตินะคะที่มีโอกาสได้พบกับเหยื่อทั่วโลกเนี่ย คือที่ฉันอยากจะเรียนตรงๆเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการพบปะกับ ครอบครัวเชลยสงครามนะคะเหยื่อของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยคือทุกคนเนี่ย ไม่ได้มีความรู้สึกสักนิดเดียวเลยว่าอยากจะปืนไปยิงไอ้คนที่มันทำอ่ะ แต่ทุกคนอยากจะให้ประเทศของตัวเองมีมาตรการในการป้องกันมีมาตรการในการเยียวยาการชดเชยนะคะการชดใช้ความเสียหายการฟื้นฟูสภาพจิตใจ แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าการเยียวยาคือการจ่ายเงิน และการจ่ายเงินก็คือการทวงบุญคุณอีกให้เงินไปแล้วอะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะการเยียวยาเนี่ยการเยียวยาด้วยตัวเงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะ เป็นการเรียกว่าอะไรคะการสนับสนุนนะคะให้เหยื่อเนี่ยสามารถมีชีวิตต่อไปได้เช่นพ่อเขาถูกยิงตายพรุ่งนี้ลูกเขาจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน นะคะ บ้านที่เขาอยู่เนี่ย พ่อที่เคยหาเลี้ยงคนเดียวถ้าพ่อไม่อยู่แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะคะอะไรแบบเนี้ย การเยียวยาด้วยตัวเงินจึงเป็นการ เรียกว่าอะไรคะรีลีฟช่วยแบ่งเบาภาระเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะคะส่วนการที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ย มีมาตรการต่างๆมากมายนะคะนักสันติวิธีได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้มากมายนะคะซึ่งฉันเห็นว่าสำคัญ สิ่งหนึ่งซึ่งที่ฉันอยากจะพูดนะคะแล้วก็ request คือขอที่จะพูดเองก็คือเรื่องของผู้หญิงสันติภาพและความมั่นคงนะคะสหประชาติเนี่ยนะคะมีข้อมตินะคะ1325พูดเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงสันติภาพและความมั่นคงทำไมผู้หญิงจึงมีความสำคัญในพื้นที่ความขัดแย้ง ลองสังเกตนะคะในประเทศไทยก็ได้ เวลาที่มีการประท้วงผู้หญิงจะเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าสุดแต่เวลาที่มีการตั้งกรรมการเข้าไปนั่งเจรจามีแต่ผู้ชายหมดเลย นะคะ ในหลายๆพื้นที่เช่นเดียวกันในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในพื้นที่ที่มีการสู้รบนะคะ ฉันคุยกับผู้หญิงหลายคนผู้หญิงที่คนในครอบครัวออกไปก่อเหตุใช้ความรุนแรงผู้หญิงหลายคนพยายามที่จะห้ามไม่ให้ออกไปนะคะถ้าหากว่าทำยังไงเราจะทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นในอำนาจในการต่อรองนะคะอำนาจในการที่เขาจะแสดงออกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะคะผู้หญิงหลายคนถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่อยู่ ในกลุ่มผู้ใช้ความรุนแรงทั้งนั้นที่เขาไม่อยากเขาไม่ต้องการเขาอยากจะมีชีวิตอีกแบบหนึ่งทำไงผู้หญิงจะปฏิเสธได้ และในช่วงของความขัดแย้งหรือหลังความขัดแย้งเนี่ยที่มีการร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเนี่ยทำไงผู้หญิงจะมีส่วนเข้าไปร่างกฎหมายได้ฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ดิฉันเองก็ช่วงหลังก็พยายามที่จะมาทำงานกับผู้หญิงมากขึ้นนะคะผู้หญิงในอัมบนเนี่ยอินโดนีเซียถึงขนาดว่า พี่น้องผู้หญิงเนี่ยจับมือกันเป็นวงแล้วไม่ให้ผู้ชายออกไปข้างนอกเพราะรู้ว่า
อืม
เดี๋ยวจะไปก่อเหตุฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้ ผู้หญิงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นผู้หญิงที่มีศักยภาพมากแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้
อืม
เสียงของผู้หญิงเนี่ยถูกรับฟัง
ครับ
ในการกำหนดนโยบายการตัดสินใจต่างๆทำไมจะมีผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงธรรมดาที่รู้ปัญหาดีได้เข้าไปสะท้อนปัญหาของเขาได้ฉันคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะ
ครับ
ฉันมีข้อเสนอแนะ 2-3 ประการฉันอยากจะฝากไว้นะคะ ข้อแรกฉันคิดว่ามันจำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญนะคะในเรื่องของการสร้างสันติภาพ ตอนที่ฉันเป็น กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นะคะฉันเสนอว่าต้องมีการแก้ไขมาตรา 1ประเทศไทยเป็นรัฐเดียวแต่ ประเทศไทยเป็นรัฐเดียวนะคะแบ่งแยกไม่ได้ และให้เพิ่มคำว่าแต่ประกอบด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ฉันคิดว่าการใส่คำว่าการประกอบด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ยมันคือการแสดงถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมมันจะนำไปสู่การเคารพนะคะหรือการให้มีกฎหมายที่คุ้มครองนะคะอย่างเช่น คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามารถที่จะขอให้มีศาลศาสนาได้นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะอ้างรัฐธรรมนูญได้นะคะตอนที่ดิฉันเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะเป็นประธานอนุกรรมการสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง อนุกรรมการก็ทำหนังสือถึงกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะขอให้แก้มาตรา 1ให้เพิ่มถ้อยคำเดียวกัน นะคะ ทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉันก็คงขอให้เพิ่มใหม่ ไม่รู้ว่า ในสถานการณ์แบบนี้การเสนอแบบนี้จะถูก กล่าวหามาตรา 116 หรือเปล่าแต่ฉันคิดว่ามันเป็นความจำเป็นนะคะถ้าเราไม่ยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยประกอบด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์มีความเป็นพหุวัฒนธรรมและทุก เชื้อชาติทุกวัฒนธรรมเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันบนการเคารพในศักดิ์ศรีของกันและกันแต่ฉันคิดว่ามันจะทำให้เราก้าวข้ามไอ้ความมองคนอื่นเป็นศัตรูหรือเป็นคนที่เห็นต่างเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ข้อเสนอแนะประการที่2นะคะฉันคิดว่าเราต้องยุติ วัฒนธรรมการงดเว้นโทษนะคะ ถ้าหากว่าเรายังคงปล่อยให้คนผิดลอยนวลนะคะลอยหน้าลอยตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริม มีหน้าที่การงานดีๆ เราจะมองหน้าเหยื่อได้ยังไงนะคะเรามีเหยื่ออยู่มากมายในประเทศนี้นะคะ คนผิดเนี่ยจะต้องไม่ ได้รับการยกเว้นโทษอีกต่อไปนะคะการแม้แต่การสำนึกผิดนะคะก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้เขารู้สึกที่จะมี ความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเช่นกันนะคะ ประการที่3เนี่ยนะคะฉันเชื่อว่า ในการสร้างระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะคะอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการต้องถ่วงดุลกันได้ค่ะต้องเป็นอิสระนะคะถ้าดูอย่างอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีจะออกคำสั่งอะไรก็แล้วแต่เขายังมีศาลที่จะถ่วงดุลอำนาจของประธานาธิบดีได้นะคะจึงคิดว่าเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะแล้วก็ ประการที่4นะคะยุทธศาสตร์สันติวิธีนะคะ วันนี้ยังไม่เห็นเลยว่ากรณีจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยรัฐบาลมียุทธศาสตร์อะไรในเรื่องของการสร้างสันติวิธีในจังหวัดชายแดนภาคใต้นโยบายด้วยนะคะ สุดท้ายเนี่ยที่ฉันอยากจะ เสนอที่พี่ชลิดาพูดไปในเรื่องบทบาทของอาเซียนดิฉันคิดว่าประเทศในอาเซียนน่ะต้องมีส่วนนะคะในการที่จะร่วมมือกันในการที่จะแก้ปัญหาของอาเซียน นะคะแก้กฎบัตร อาเซียนซะเถิดนะคะเรื่องของการไม่แทรกแซงแล้วกรณีที่พี่สุธรรมบอกว่าคุณทักษิณไม่อยากแทรกแซงจริงๆแล้วไม่ได้แทรกแซงนะคะแต่อาเซียนในฐานะของมิตรประเทศ จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราต้องดูแลประชากรอาเซียนร่วมกันนะคะ ท่านทั้งหลายคงจำได้สมัยพี่สุรินทร์ดร.สุรินทร์พิสุวรรณเนี่ยท่านยังอยู่เนี่ยตอนสมัยพายุนากิสนะคะคนในพม่าตายกันเยอะมากเลยศพลอยตามน้ำน้ำกลายเป็นพิษไปหมดบริโภคไม่ได้อะไรแบบนี้ตอนนั้นน่ะเรา ท่านเป็นคนที่เข้าไปเจรจาจนกระทั่งส่งความช่วยเหลือเข้าไปได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการพูดถึงเรื่องของ R2P นะคะ Responsibility to Protect นะคะความรับผิดชอบในการปกป้องนะคะทุกประเทศเนี่ยมีอธิปไตยแต่ถ้าประเทศนั้นๆเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะดูแลประชากรของตนเองได้ก็ต้อง ยินดีที่จะรับ ความช่วยเหลือจากมิตรประเทศที่ไม่ใช่การแทรกแซงนะคะเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉันคิดว่าตรงนี้อาเซียนควรต้องคุยกันนะคะการประชุมบิมสเต็กที่ผ่านมาเนี่ยฉันเห็นบังคลาเทศนั่งอยู่พม่าก็อยู่แต่ว่าโรฮิงญาก็ ไปอยู่กับบังคลาเทศตั้ง2 ล้านอะไรแบบนี้แล้ว ประเทศยากประเทศที่ฐานะไม่ได้ดีนักนะคะประชากรก็มากแต่ต้องมา แบกรับภาระ ประชากรของประเทศอื่นอย่างฉันคิดว่าตรงนี้สุดท้ายมาต้องจบที่การพูดคุยแต่ว่าก็ต้องกล้าหาญในการที่จะริเริ่มและการพูดคุยอะค่ะฉันเองยังเห็นว่าประเทศไทยน่าจะมีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะเป็นเพราะไทยเป็นประเทศทางผ่านไม่ว่าจะเป็นพม่าเราก็มีชายแดนติดกันโรฮิงญาก็เหมือนกันนะคะกรณีผู้ลี้ภัยเนี่ยประเทศไทยก็เป็นประเทศทางผ่านไทยจึงควรเสนอตัวในการที่จะแก้ปัญหานะคะแล้วพี่ชลิดาพูดถึงไอเชอร์หลายคนบอกว่าไอเชอร์ไม่ใช่องค์กรที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน AICHR คือ ASEAN Interparliamentarian on Human Rights เป็นองค์กรที่ตั้งโดยรัฐนะคะเป็นผู้แทนของรัฐเข้าไปนั่งคุยกันเรื่องสิทธิมนุษยชนหลายคนนักสิทธิมนุษยชนหลายคนพูดบอกว่า AICHR ไม่ใช่องค์กรที่ทำด้านสิทธิมนุษยชนเพราะจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอังคณา นีละไพจิตรครับ